กับคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมหมู่มิตรดีทุกท่านนะคะ ค่ะ ชื่อเครือแก้วคุณวัฒนา ชื่อทางธรรมดั่งสายฟ้ากล้าจนค่ะ ปัจจุบันก็เป็นจิตอาสาสังกัดศูนย์ป่านาบุญ3ค่ะ แล้วก็ คือโดยส่วนตัวเนี่ย ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่จำความได้นะคะ ในเรื่องของการทานเจเนี่ย ที่บ้านก็จะเป็นเด็กตลาดน้อยเด็กเยาวราช เพราะว่าคือมีอาม่า2คน อาม่าฝั่งแม่ ก็จะอยู่ตลาดจะอยู่เยาวราชเป็นคนที่อยู่สำเพ็งนะคะ ส่วนอาม่าที่เป็นคุณแม่ของพ่อเนี่ยก็จะอยู่ตลาดน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ วัฒนธรรมจีนเนี่ยที่เราต้องถูกเพาะบ่มตั้งแต่เล็กๆอะค่ะ ในเรื่องของการทานเจทุกๆปีเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่มันเป็นชีวิตเราอะค่ะ คือ เกิดมาตื่นมาคือผู้ใหญ่ทำอะไรกินแล้วก็ต้องกินตาม นะคะ แล้วก็ตั้งแต่จำความได้ก็คือทานเจมาตลอด ในช่วงที่ มีเทศกาลทานเจค่ะ ก็จะทานตามอาม่า คืออาม่าบอกว่าให้ทานทุกปีแล้วมันจะดี แล้วเรียนหนังสือเก่งอะไรเงี้ย แต่ก่อนเราโง่แล้วเราเรียนหนังสือไม่เก่ง แล้วเราก็เลยอยากเก่งมั่ง เราก็เลยว่าอ๋อเหรออาม่าบอกว่า กินเจแล้วมันจะแบบเหมือนกับเราเขาเรียกว่าตั้งใจภาวนาที่จะแบบไม่เบียดเบียนสัตว์อะค่ะ แล้วมันจะส่งผลกุศลตรงนี้มันจะส่งผลทำให้เราเรียนหนังสือเก่ง ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่น่าจะเกี่ยวกันนะ <laughs> ค่ะ คราวนี้เราก็คือเหมือนกับถูกผู้ใหญ่อะเขาเรียกว่ากุศโลบายนะ ให้เราทานเจตามอะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยคือสมัยก่อนตอนเด็กๆอะ ไอติมแท่งเดียวนี่คือดูดกินกันทั้งบ้านเลยนะพี่น้อง5คนเนี่ยคือแท่งเดียวนะแท่งละบาทเดียวเนี่ยดูดกินกันคนละปากสองปากเลยเดี๋ยวบางทีมีอากงอาม่ามาเสิร์ฟด้วยนะคือเราจนอะและความที่แบบว่าเวลาที่เรามีอะไรเราจะต้องมาแบ่งปันกันนะคะคราวนี้พอเป็นเทศกาลทานเจปั๊บเนี่ยเวลาที่เราไปโรงเรียนอะเราก็ต้องทานข้าวเช้าก่อนที่บ้านแล้วก็เราก็ต้องพกปิ่นโตไปแล้วก็เอาอาหารเจเรานั่นแหละค่ะไปทานที่โรงเรียนแล้วกลับมาบ้านก็ต้องกลับมาทานที่บ้านคือไม่เคยมีตังค์ที่ว่าจะไปซื้อขนมโน่นนี่นั่นอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นชีวิตเราอะนะเป็นแบบนี้เพราะอาม่าก็บอก ถึงเวลากินข้าวแล้วมากินข้าวกินข้าว ไม่ให้ไปซื้ออย่างอื่นกินแล้วนะไปซื้อขนมไปซื้อลูกชิ้นปิ้งไส้กรอกอะไรเงี้ยไม่มีไม่ได้ เขาไม่ให้ตังค์ไปซื้อเพราะว่าบอกว่าเดี๋ยวถึงเวลากินข้าวแล้วเดี๋ยวกินข้าวไม่ลงต้องกินข้าวบ้านเราก็ถูกปลูกฝังแบบนี้ว่าก็คือไม่เคยไปซื้อกินกับเขาเลยนะเพราะว่าเขาไม่ให้ตังค์ไง <laughs> ไม่ใช่อะไรเรานะเขาไม่ให้ตังค์คราวนี้ปรากฏว่าเราก็จำความได้ว่าตั้งแต่เล็กๆอะค่ะทุกๆเทศกาลอะเราก็จะทานเจ10วันตลอดเลย แล้วก็ จนพอเรา ออกเรือนแล้วแต่งงานแล้วก็ออกมาแล้วก็มาเจอกับ แฟนเราก็ คือเขาก็คนมหาชัยนะอย่างพี่เล็กชายเนี่ยเขาก็คนมหาชัยแล้วคุณแม่เขาก็ทานเจทุกปีเหมือนกันแล้วก็คุยกันถามเขาว่าเธอกินกี่วันนะเขาบอกเขาก็กิน10วันอ่ะงั้นกินก็คือก็ทานมาตลอดเลยทุกปีก็คือทาน10วันต่อเนื่องมาแต่ส่วนใหญ่ของที่แก้วก็จะกินล้างท้องก่อน2วันตามของอาม่านะคะคราวนี้พอมาถึงชีวิตที่มันพลิกผันเนี่ยคือพอเรามารู้จักกับแพทย์วิถีธรรมตอนที่เราป่วยมากๆค่ะตอนนั้นเป็นไขมันในเลือดสูงเนาะเป็นริดสีดวงเป็นภูมิแพ้ประจำหาหมอตลอดแล้วก็หาหมอที่ไหนที่ไหนก็ไปทั่วปรากฏว่ามันก็ไม่หายเนาะแต่พอมารู้จักกับแพทย์วิถีธรรมอ่ะกินแค่พืชผักอ่ะแล้วมันหายแต่พอตอนที่เรามาเข้าค่ายครั้งแรกอะค่ะ เราดูชีวิตล่ำให้แล้วเรารู้สึกสะเทือนใจเลยว่าโอ้โหคนเรานี่มันเหมือนยักษ์เหมือนมารเลยเนาะทำไมอ่ะแค่เราอร่อยลิ้นแค่ลิ้นเราแค่ว่าอร่อยแล้วเรากลืนแล้วเดี๋ยวมันก็อยู่ในท้องเรามันมาเป็นซากศพในลำไส้เลยกระเพาะอาหารเราแล้วกว่าเขาจะย่อยอ่ะอีกตั้งหลายวันกว่าจะย่อย แต่คือสิ่งจริงๆที่เราเลิกเนื้อสัตว์เลยอ่ะหลังจากที่กลับจากค่ายเนี่ยเราก็มั่นใจว่าเราไม่กินแล้วเราไม่ต่อจากนี้คือเราจะไม่เบียดเบียนชีวิตเขาละก็คือตั้งปณิธานเลยว่าจะเลิกเลยนะจะเลิกแต่ตอนนั้นช่วงที่กลับมาใหม่ๆเนี่ยในปีแรกเนี่ยก็ยังแบบมีแบบพวก ปลาซิวปลาสร้อยกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเป็นคนชอบกินกุ้งแต่ว่าพอหลังจากตรงนั้นอ่ะแล้วก็ค่อยๆลดละแล้วก็เลิกไปเลยคือมันตัดขาดอ่ะ หมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยแบบคือบางทีอาหารที่เราชอบโปรดปรานนะเพราะว่าสมัยก่อนตอนทำงานบริษัทประกันเนี่ยมันจะต้องมีกินโต๊ะจีนนะหมูหันนี่ของโปรดเลยนะแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาอย่างนี้นะเรากลับจากค่ายมาปุ๊บเราเลิกทุกอย่างเลยเลิกหมดเลยไม่ทานเลยค่ะเราก็คิดว่าตรงเนี้ยมันพอได้แล้วล่ะที่เราจะเบียดเบียนเนื้อสัตว์เพราะตอนเล็กๆเราเคยถามอาม่าตอนไปเรียนหนังสืออาม่าทำไมคุณครูวันนี้สอนเรื่องศีลห้าห้ามฆ่าสัตว์ อาม่าแล้วเป็ดไก่ที่เรากินน่ะมันแปลว่าอะไรอาม่าบอกโอ๊ยกินกินไปเถอะเขาเป็นสัตว์เขาเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์เราก็เป็นคำตอบที่มันยังไม่ใช่อ่ะ เราก็ยังคาใจอยู่นะจนพอมารู้จักกับแพทย์วิถีธรรมอ่ะ เรากลับจากค่ายแพทย์วิถีธรรมปุ๊บเราหักดิบเลยนะไม่กินเลย คือแบบเลิกไปเลยอ่ะแล้วคิดว่าเส้นทางนี้แหละมันโปร่งโล่งสบายแล้วมันไม่ต้องเบียดเบียนใครแล้วมันเป็นชีวิตที่เรียบง่ายเนาะส่วน พอเรามาปฏิบัติแค่ไม่นานนะคะ เชื่อไหมคะไอ้โรคที่เมื่อวันสายหลายวันก่อนยังมีพูดเลย โลหิตจางที่ตัวเองเป็นน่ะ เลือดจางกับไขมันสูงอ่ะมันหายไปในช่วงแค่3 เดือนเองนะ แค่ปฏิบัติทานผักอย่างเดียวเองทานพืชจืดสบายแล้วก็เมนูที่เจ้า คือถนัดอยู่อย่างเดียวก็คือลวกผักกับผักสด แล้วผักทุกอย่างที่เราทำเนี่ยค่ะก็จะเป็นผักหลังบ้านที่เราปลูกเองทั้งหมดเลยไม่ว่าจะอ่อมแซบชัยยาเสลดพังพรมะลุม ขี้สะเดาขี้เหล็กอะไรเงี้ยมีหมดเลยค่ะที่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่ โอ้ชีวิตมันมีแค่นี้เองเหรอทำไมมันเรียบง่ายอย่างนี้แล้วมันก็มีความสุขเนาะแต่ปรากฏว่าเชื่อไหมคะว่า3 เดือนเองที่มันหายจากโลหิตจางจนเราลืมไปเลยนะว่าเอ้ยเฮ้ยเราเคยเป็นโลหิตจางนี่หว่า แต่ว่าบางคนเขายังบอกว่าต้องกินเนื้อสัตว์ต้องกินไข่กินนมเพื่อกระตุ้นให้มันมีธาตุเหล็กอะไรเงี้ยค่ะกินเครื่องในสัตว์อะไรเงี้ยซึ่งพอเรามา ปฏิบัติตรงเนี้ยมันแค่3 เดือนแล้วมันเป็นบทพิสูจน์จริงๆเลยนะว่ามันหายโรคได้นะคะก็ตรงนี้ก็คิดว่าเรามั่นใจค่ะแล้วก็คิดว่าคงไม่กลับไปแล้วอะค่ะเรื่องของการที่เราจะ กลับไปทานเนื้อสัตว์นี่คงไม่ใช่แล้วก็ทานตอนนี้ก็ถือว่าทานมังสวิรัติมาประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะตั้งแต่รู้จักกับแพทย์วิถีธรรมอะค่ะแล้วก็คิดว่า บางทีเดินผ่านไก่ทอดนะที่มันหอมๆหรืออะไรเงี้ยเราก็มองโอ้ มันซากศพเนอะแล้วเอามาคลุกแล้วก็มาชุบแป้งทอดมาคลุกแบบเครื่องปรุงหอมๆเนอะสามเกลอกระเทียมพริกไทยรากผักชีอะไรเงี้ยมันก็หอมจริงๆความหอมของมันไม่ใช่ไก่หอมนะมันคือเครื่องเทศอะที่หอม แต่เราอะ ก็คือจะต้องไม่โง่กลับไปแล้วไงเพราะเรามั่นใจแล้วว่าทางนี้ทางเดียวที่มันพาให้เราเนี่ยมีความสุขได้อย่างยั่งยืนแล้วก็สุขสงบเย็นนะคะแล้วก็คิดว่า ตรงนี้คือ พุ่งเดินหน้าอย่างเดียวนะคะก็คิดว่าตรงนี้ค่ะถ้าพี่น้องหลายๆท่านที่สัมผัสด้วยตนเองอะค่ะก็จะ พบกับความสุขนะคะสุขที่มันสุขสงบเย็นนะคะที่เราไม่ได้เบียดเบียนชีวิตใครมาต่อชีวิตเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณพี่แก้วค่ะ กุ้งชอบจังเลยนะคะคำว่าลืมไปเลยเคยเป็น คือพี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรอย่างที่พี่แก้วบอกมีเลือดจางไขมันสูง ภูมิแพ้ริดสีดวงทวารกุ้งว่าโรคพวกนี้เป็นโรคที่คนเป็นกันเยอะๆนะคะแล้วก็หายกันก็ยากอะค่ะแล้วก็กินยาทรมานกับการกินยาเนี่ยค่ะพี่น้องที่เป็นโรคดังกล่าวอะค่ะถ้าอยากมีความรู้สึกลืมไปเลยว่าเคยเป็นนี่ต้องลองมาทานผักแบบพี่แก้วนะคะแล้วกุ้งชอบที่พี่แก้วบอกว่าพอคุยกับผู้ใหญ่อะค่ะ แล้วผู้ใหญ่บอกว่า ทำไมถึงทานอาหาร ที่บอกว่าเขาเป็นอาหารของมนุษย์อะค่ะซึ่งจริงๆตรงนี้ค่ะกุ้งว่าหลายๆท่านก็คิดอย่างนี้ค่ะ หลายๆท่านเป็นคนมีจิตใจบุญนะคะไปทำบุญทำกุศลนะคะแล้วก็ บอกว่า พอพูดถึงเรื่องการกินก็บอกว่าเขาเป็นอาหารนะคะ พูดว่าตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ ที่พี่แก้วก็มาเจอท่านอาจารย์หมอเขียว เจอสัตบุรุษ ก็ได้คำตอบอะค่ะว่าเขาเป็นอาหารหรือเปล่า แล้วกุ้งก็มองว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือว่าการที่เราได้เห็นนะคะ กุ้งสังเกตเลยว่าคนที่ดูชีวิตล่ำให้หลายๆคนเลยอะค่ะ สามารถเลิกเนื้อสัตว์ได้อะค่ะ เนี่ยค่ะ จริงๆก็แสดงว่าคนเราทุกคนนะคะมีใจที่เมตตาอยู่เป็นพื้นฐานนะคะ แต่พอเราอยู่ในสังคมเราทำไปเรื่อยๆอะค่ะ ตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้ใช้พอมาถึงวันหนึ่งเนี่ย พอเราเห็นเราเมตตาเราก็เลิกได้ไวอะค่ะ แล้วที่พี่แก้วบอกว่าไอติมแท่งหนึ่งดูดกันทั้งบ้านนะคะ แล้วก็เป็นการแบ่งปันพูดว่าสิ่งอะไรที่มันเป็นพื้นฐานมันตั้งแต่เด็กอะมันหล่อหลอมให้เรามาเป็นคนที่โตมาในปัจจุบันนะคะ คือพอพี่แก้วพูดถึงว่ากินกันแบ่งปันกันทั้งบ้านนะกุ้งนึกถึงพี่แก้วอะค่ะ เพราะว่าถ้าใครเห็นพี่แก้วจะรู้ว่าพี่แก้วเป็นคนที่มีน้ำใจมากอะค่ะ ไม่ว่าเวลาไปไหนอะค่ะ จะมีถุงผักชยาถุงใหญ่ๆ แล้วมีของอะไรอะค่ะ ไปให้พี่น้องอยู่เสมออะค่ะ คือเรียกง่ายๆว่าแก้วมานี่แก้วต้องพกของมาด้วยอะค่ะ พี่แหม่มเห็นว่ายังไงคะพี่
ใช่ค่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เอาไปให้พี่วิจิตรที่บ้านแสงธรรมนะ <laughs> ค่ะ แล้วพี่แก้วก็พูดถึงว่าถ้าเราทำเนื้อสัตว์ในการที่เราจะมาเป็นเมนูอาหารเนี่ยเราจะต้องใส่เครื่องปรุงเยอะมากมายเลยใช่ไหมคะ แต่พี่แก้วนะคะ ตัดตรงนั้นหมดเลย ก็กินแค่ผักสดผักลวก ถึงจะทำอาหารไม่เป็นนะ แต่ได้สองอย่างเนี้ยก็ถือว่าดีมากๆเลย เพราะว่าพี่แก้วปลูกเองไร้สารพิษ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่เราปลูกผักเองเนี่ย และเป็นผักพื้นบ้านเนี่ยจะทำให้อายุยืนด้วยค่ะ ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะพี่แก้ว
สาธุค่ะ
ขอบคุณพี่แก้วค่ะ
ค่ะ